กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ้อกันเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม มาแล้วนะครับ ควายนำโชคนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหา64นะครับ สูตรใหม่นะครับ บนล่างนะครับ ควายนำโชค ควายนำโชคนะครับ ให้มานะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลัก 6 นะครับ เด่น 6 วิ่ง 6 ลูด 6 เลยนะครับ 6 1 6 2 6 1 6 2 ลองนะครับให้หลัก 7 นะครับ 7 1 7 2 7 1 7 2 นะครับ ควายนำโชคนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับ ควายนำโชคสูตรใหม่นะครับ แนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหา64 นะครับ สายด่วนวงในนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์กฤษดานะครับ ให้ 2 ตัวมานะครับ 86 68 86 68 86 68 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ ยังอยู่กับอาจารย์กฤษดานะครับ งวดวันที่ 1 สิงหา64 นะครับ อาจารย์กฤษดานะครับ ให้มานะครับ 98 89 28 82 91 19 95 59 อีกรอบนะครับ 98 89 28 82 91 19 95 59 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ การนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม 1 สิงหา64 นี้นะครับ อาจารย์กฤษดานะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โชคดีมีโชค ร่ำรวย ร่ำรวย กราบสวัสดีครับ